วันนี้ครับเรามาเพิ่มกระบวนการให้กับการเทรดของเราดีกว่า ในการเทรดของเราครับ มันจะสามารถเติบโตได้ใน ห้า วิธี องค์ประกอบ ห้า อย่างนี้นะครับ มี mind ครับ มีวิธีการคิดนะครับที่ใช่สำหรับการเทรดนะครับ อันที่สองครับ คือเรามีกระบวนการนะครับ เรามี method อันที่สามคือมี motivation นะครับ มีแรงบันดาลใจในการที่เราจะเทรด อันที่สี่ครับ มี manage นะครับ มีการ manage manage ทั้งอารมณ์ ทั้งความรู้สึก manage ตัวเองและ manage เงินนะครับ และอันที่ห้าคือควบคุมอารมณ์ครับ คำถามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ ถ้าเกิดผมบอกนะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีคิด วิธีคิดเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ วิธีคิดการลงทุน อันที่สองคือเทคนิค เทคนิคที่เทรดนะครับ เทคนิคหรืออวิธีการที่เอาไว้ใช้ตัดสินใจในการเทรด อันที่สามคือแรงบันดาลใจ อันที่สี่คือการบริหารเงิน และการบริหารเวลา การบริหารจิตใจตัวเอง อันที่ห้าคือเรื่องของอารมณ์ พี่คิดว่าทั้งหมดนะครับห้าอย่าง พี่ว่า ตัวเองตอนนี้มีข้อไหนบ้าง มาเรามา check point กันหน่อยนะครับห้าอย่างเรามีข้อไหนบ้าง ใครมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ พิมพ์มีครบมาเลย ใครไม่ครบ ลองดูซิว่าเราขาดข้อไหน นะครับ เราขาดข้อไหน ซึ่งต้องต้องบอกก่อนนะว่าทั้งหมดนี้ครับ ทั้งห้าข้อนี้พี่ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลยนะ ในการที่จะเทรด การที่พี่จะเทรด แล้วพี่จะเปลี่ยนชีวิตจากการเทรด หรือพี่จะเอาการเทรดมาเป็นอาชีพหลักของพี่จริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตามแต่การที่พี่จะเทรดแล้วยืนระยะในระยะยาวได้ พี่ต้องมีห้าสิ่งนี้ ถึงแม้พี่จะเถียงผมก็ตาม พี่จะไปเรียนจากโค้ชคนอื่นมานู่นนั่นนี่ แต่ผมจะบอกเลยว่าผมก็จะเถียงกลับเหมือนกัน เถียงกลับว่าเนี่ยพี่ต้องมีห้าข้อนี้ ถ้าพี่ไม่มีห้าข้อนี้ ผมบอกเลยยังไงพี่ก็ไม่รอด โอเคไหมครับ พี่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่ผมจะยัดเยียดให้พี่เลยว่าพี่ว่าพี่ต้องมีห้าข้อนี้ <laughs> โอเคนะ ทีนี้เรามาต่อกันครับ พี่ว่าถ้าเกิดมีข้อเดียว มีแค่ข้อเดียวเลย มันจะนำพาไปซึ่งไปไปซึ่งข้อทุกอย่าง พี่ว่ามันต้องมีข้อไหน มีวิธีคิดที่ดี จริงเหรอ มีเทคนิคที่ดี จริงเหรอ มี manage ที่ดี จริงเหรอ มีการควบคุมอารมณ์ที่ดี จริงเหรอ คำถามถัดไปครับ เหตุใดทุกคน จึงมาเทรด คำถามเดียวครับที่ทุกคนได้มาเทรดครับ เพราะฉะนั้นครับต้องขอเฉลยแล้วกันนะครับ ข้อเดียว ข้อเดียวที่พี่มีปุ๊บแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือการ motivation การ motivation หรือการรู้ว่าคุณมาเทรดเพื่ออะไร ถ้าคุณทำแล้วลงแรงสุดแรงความสามารถแล้ว ชีวิตคุณจะดีขึ้นได้ยังไง เงินที่คุณจะได้ไป คุณจะเอาไปทำอะไรให้กับชีวิตได้ดีขึ้นบ้าง และใครจะได้ประโยชน์จากการกระทำเหล่านี้ของเราบ้าง และนอกจากว่าใครจะได้ประโยชน์แล้ว โลกใบนี้จะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ฉันได้ลงมือในการฝึกเทรดในการเข้ามาเทรดบ้าง สิ่งเดียวครับ สิ่งนี้ จะทำให้ทุกข้อค่อยๆดีขึ้น พี่ว่าจริงหรือไม่จริง ผมจะบอกงี้ครับ ผมในฐานะคนคนหนึ่งครับ ที่อยู่ในวงการของการพัฒนาตัวเองนะครับ ในการ coaching คนนะครับ แล้วก็ในการให้แรงบันดาลใจคนนะครับ ในการสอนคนเทรดนะครับ ผมจะบอกเลย คนที่มี mindset ที่ดี แต่ไร้ซึ่งความอยากจะเลิกเทรดไปได้เร็วมาก พี่ว่าจริงไม่จริง คนที่มีการเงินดีและไร้ซึ่งความอยาก การเทรดก็จะไม่จำเป็นกับเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องเทรด คนที่มีววิสัยทัศน์ดี วิธีการคิดที่ดีมาก แต่ไร้ซึ่งความอยาก การเทรดก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเขา เพราะฉะนั้นผมเลยจะบอกพี่ๆทุกคนเลยครับว่าสุดท้ายครับ มนุษย์นะครับ ต้องลงทำสิ่งหนึ่ง ลงมือทำสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยไปเพื่ออะไรอย่างหนึ่งสักอย่าง เพราะฉะนั้นพี่จงหาเพื่อที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตพี่ให้เจอ ผมถามพี่ครับ พี่ตอบมาประโยคเดียวง่ายๆเลย พี่เทรดไปเพื่ออะไร ผมเทรดไปเพื่ออย่างเดียวครับ ยกระดับชีวิต และยกระดับผู้คนรอบกายผม ยกระดับประเทศ และยกระดับโลกใบนี้คำว่ายกระดับมันคืออะไร หนึ่งผมได้ ผมทำได้คนเดียว ครอบครัวผมสบายทั้งทั้งครอบครัว อันนี้เรื่องจริงและผมทำมาแล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ คนรอบข้างเกิดอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ผมสามารถสร้างอาชีพให้กับคนรอบข้างของผมได้นะครับ คนที่รู้จักเขาอยากสนใจ ประเทศนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าประเทศนี้เนี่ยเรื่องอาชีพเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันแบ่งชนชั้นกันชัดเจนมากๆ ใช่ไหมแบ่งชนชั้นกันชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นผมเลยเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าใครที่อยากเทรดจริงๆจังๆเนี่ย ผมสามารถช่วยทำให้เขาไปได้เร็วในวงการนี้ได้ และเขาจะไม่ต้องไปหลงกลอะไรที่มันแบบเขาจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะโอเคไหมเขาจะได้ไปถูกทางเลย และเมื่อมีคนที่เทรดเป็นครับ การเทรดทำให้คุณยกระดับทั้งความคิดและวินัยครับ เมื่อมีคนเทรดเป็นเยอะขึ้น คนจะมีคนรับผิดชอบในตัวเองได้มากขึ้นในประเทศนี้ และเมื่อมีคนรับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้นในประเทศนี้ครับ แน่นอนครับ มันจะทำให้ระบบต่างๆของประเทศนี้ดีขึ้นด้วย เห็นไหมเราเบิดเป็นคลื่นใต้น้ำนี่แหละผมก็คิดแค่นี้นะครับ ผมก็เลยมาจัดกิจกรรมต่างๆ ต่างๆ ต่างๆ โอเคไหมเพราะฉะนั้น motivation สำคัญมาก ต่อไปวิธีคิดหรือวิธีการมันจะมาแทน แต่ต้องจะบอกเลยอันดับที่สองครับ ที่จะทำให้พี่ไปได้เร็วนะครับ คือวิธีคิด และอันดับที่สามครับ คือเรื่องของเทคนิคครับ มีหลายคนเนี่ยนะครับเข้ามาเทรดแล้วก็มี motivation กับตัวเองดีมากๆเลย แต่สุดท้ายครับ แต่สุดท้ายไปไม่รอดพี่รู้ไหม เกิดอะไรขึ้น motivation ดีมาก มีความอยากดีมาก mindset ดีมาก แต่สุดท้ายเทคนิคที่เทรดแม่งไม่ดี เทคนิคเทรดไม่ดีทำให้ความเชื่อมั่นในตลาดแห่งนี้ของเขาลดค่อยๆ ลดลง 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 ลดลงเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกตัวเองว่าโอเค งั้นกูเอา mindset ที่ดีของกูเนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นดีกว่า ผมก็เลยจะบอกพี่ๆทุกคนเลยว่ามี motivation ที่ดีแล้ว มีวิธีคิดที่ดีแล้ว เทคนิคมันจะต้องดีด้วย เทคนิคการเทรด เพราะถ้าเทคนิคการเทรดไม่ดี มันจะลดความเชื่อ ของคุณไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้นะ ใครนะครับ ก่อนที่จะไปใช้ ห้า ขั้นตอนนี้นะครับ ใครที่จะไปใช้ ห้า ขั้นตอนนี้ ขออย่างเดียวไปลองถามตัวเองดูว่า เหตุใดฉันจึงมาเทรด ฉันจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรต่อ เงินก้อนนี้ที่เทรดได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตฉันดีได้อย่างไร จะเอาไปทำอะไรบ้าง โอเคนะครับ วิธีคิดพี่ๆทุกคนสามารถไปเรียนกับต้องได้ใน สิบสี่ วัน สิบสี่ เรื่องได้ ตรงนั้นเป็นวิธีคิดที่ที่ดีมากแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ method ครับ method ที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะนำมาซึ่งเรื่องของการ manage ต่างๆ ทั้งเวลานะครับ ทั้งการเงินและเรื่องของอารมณ์ เพราะถ้าเกิดเทคนิคคุณไม่ดีอ่ะ ยังไงก็อารมณ์ก็หัวร้อนอยู่เหมือนเดิม โอเคไหม